ทมคือใครวันนี้จะมาเล่าให้ฟัง จากคลิปที่แล้วที่เราอธิบายทั้งคอนเซปต์รวมถึงแฝดทั้งสองไป วันนี้ถึงคิวคนสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือใหญ่ทม ทมก็เกิดมาจากความที่เราชอบกินอีกเช่นเคย
ก็ผมไม่ชอบอะ
ซึ่งนั่นก็คือมะเขือเทศ แต่จริงๆแล้วอ่ะทมไม่ได้อยู่ในแผนการเกิดด้วยนะ นางเกิดมาจากความบังเอิญล้วนๆเลย เพราะว่าในช่วงที่เรากำลังสร้างเด็กแฝดสองคนเนี้ยเราเกิดอาการอาเจียนจากการกินมะเขือเทศที่ติดเขียวๆนิดหน่อย ซึ่งก็มารู้ทีหลังว่าอ้าวมันมีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง หรือคือเป็นพิษนั่นแหละ เราก็เลยเอาไอเดียจากตรงเนี้ยมาหยิบยกเป็นตัวที่สามไปเลย โดยดีไซน์ของทมอ่ะคือสีแดงและผมมัดมวยทั้งสองข้าง รวมถึงสีหน้าและรอยยิ้มที่ ทมจะมีผมยาวระดับกลางหลังสยายผมที่ทิ่มแทงชาวบ้านเขา ซึ่งเราเอามาจากไอเนี้ย ไอไอเนี้ยไออันเนี้ยอันเนี้ยไอตวัดตวัดนะมันเรียกว่าอะไรอะนิสัยของทมอะจะเป็นคนใจร้อนเจ้าเล่ห์ขี้แกล้ง ชอบจับผิด ชอบกดดัน ชอบเอาแต่ใจ กวนตีนและยึดคติว่า just me I already judge you ด้วยความมีนิสัยแบบเนี้ย ก็เลยจะชอบเป็นหัวเรื่องทะเลาะตลอดเลย คือถ้าเกิดไม่ได้ทะเลาะสักวันก็คือตายตามไม่หลับไปเลย เห็นแบบนี้เราก็รักเขานะ จริงๆ ถ้าเกิดไม่มีนางอะโลกก็คงสงบจริงๆ ถ้าเกิดไม่มีนางอะเราก็อาจไม่ได้มาไกลขนาดนี้นะเราอาจไม่รู้ด้วยว่าเราทำอะไร เราอาจไม่รู้ด้วยว่าเราอะไรควรไม่ควร ซึ่งการที่มีนางก็เหมือนสิ่งที่มันบ่งบอกภายในจิตใจแล้วว่าเรายังเป็นคนดีอยู่นะ จริงๆ มีข้อมูลอันนึงที่เกี่ยวกับโทมที่เรารู้สึกว่าอยากจะแชร์ให้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ